สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะแบบว่าริ้วรอยเริ่มมาผิวเริ่มไม่ค่อยเปล่งปลั่งแล้วค่ะวันนี้ก็เลยแหมต้องมานิดนึงนะที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีวิตามินที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยออร่าแล้วก็ผิวสดชื่นแล้วก็ฟื้นฟูสำหรับเรื่องของเวลาที่เราเครียดๆเนาะผิวเนี่ยทำให้เราเห็นได้เลยว่าเริ่มแล้วเริ่มจะโรยลาแล้วค่ะวันนี้นะคะเจี๊ยบก็เลยมาขอฉีดผิวนิดนึงเพราะว่าวิตามินผิววันนี้เนี่ยชื่อว่า Diamond White เขาบอกว่าทีเด็ดเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวต้องติดตามกันว่าจะออร่าขนาดไหนค่ะ ค่ะก็หลังจากที่เราเนี่ยหนักหนาสาหัสในเรื่องของการงานกันมาโหไม่ทำให้ผิวของเรานี่แบบโหเริ่มจะมีอาการหม่นหมองแล้วล่ะก็เลยมาฉีดวิตามินค่ะนี่ก็ Diamond White เนี่ยเขาบอกว่าสุดเด่นเนี่ยทำให้คนที่แบบว่าอ่อนล้าจากการทำงานเนี่ยก็ฟื้นฟูได้ค่ะ15นาทีเท่านั้นเองนะ Diamond White นี้ตัวเด็ดเลยค่ะ